อ่ะสวัสดี อีกวันหนึ่งวันนี้ ฝนไม่ตก เมฆ อ่าประมาณนี้ อ่า ตะวัน อ้าวเราจะซ่อนอีกแล้วตะวันเดี๋ยวเราจะมาลองแผ่นโซลาร์เซลล์ที่ทำการผ่าเรียบร้อย นะครับเป็นแผ่น half cell สี่ร้อยห้าสิบ วัตต์ ข้อมูลก็เดี๋ยวถ่ายให้ดูโอเคเดี๋ยวลองกันดูว่าหลังจากการผ่าแล้วจะเป็นอย่างไร เอาอีกแล้วนะตะวันเราซ่อนอีกแล้วอ่ะเดี๋ยวมาดูข้อมูลตรงนี้ก่อนนะครับผมมีมอเตอร์เกียร์หนึ่งมอเตอร์ มันเขียนไว้ว่าเท่าไหร่วะ สองร้อยห้าสิบภาษาจีน สามร้อยสามสิบภาษาจีน สิบสอง วี ภาษาจีน แล้วก็ยี่สิบสามแอมป์ ยี่สิบสาม เอ ภาษาจีนเป็นมอเตอร์เกียร์เดี๋ยวจะลองใช้กับแผ่นโซลาร์เซลล์แผ่นนี้เนี่ยอ่ะแดดมาแล้วอ่ะลองดูเลย อ่ะโดยการที่เราจะ อ่ะเอาออกจากแบตเตอรี่มาแล้วเราก็มา ช็อตแอมป์ดูก่อนนะครับ อ่ะนะครับก็คือ ลักษณะการผ่าก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็สาย อ่าสายก็เขาค่อนข้างสั้นนะเนาะมันจ้ำช็อตแอมป์กันไม่ได้ก็เลยต้องต่อพ่วงออกมา แล้วก็มาลอง อ่ะคีบดูเลยอ่ะช็อตแอมป์ดูนะครับ ปรากฏว่าที่คลิปแอมป์แสดงกระแสให้เห็น ประมาณ อ้าวแดดหุบอีกแล้ว เมื่อกี้สามสิบสองวะเนี่ย
สามสาม
อ่ะสามสามเหรอ อ่ะเดี๋ยวรอแดดมาอ่ะแดดมาแล้ว อ่ะไป ครับแผ่นโซลาร์เซลล์สี่ร้อยห้าสิบวัตต์ แผ่นเดียว นะครับ อืมแดดมันนี่เนาะ อ่ะไปแดดมาแล้วโอ้ โอเค หุบอีกแล้ว อืมเมื่อกี้ดันไปถึงสามสิบสาม เดี๋ยวรอสักครู่
สามเอ็ดละสามสองละ
อ่ะเนี่ยอีกเมฆมันเหลืออีกนิดนึงแหละอีกนิดนึงจะพ้นเมฆแล้วอ่ะนี่พ้นเมฆแล้วปุ๊บเอามาดูกัน ประมาณสามสิบสามแอมป์ นะครับเดี๋ยวเราก็เลยลองป้อนเข้ามอเตอร์ตัวนี้โดยตรงดูเลย นะครับอ่ะลองป้อนดู